สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองครับซึ่งขณะนี้ปู่เพิ่นก็มา ที่วัดกุดแฮครับ แต่ว่าในช่วงนั้นก็บ่ได้ทักทายปู่หรอกครับเพราะว่า รอการทำพิธีของทางวัดกุดแฮอยู่ครับรอกุดแฮเพิ่นปล่อยตัวเลขอยู่ครับก็พอดีหลังจากเพิ่น ปล่อยตัวเลขเสร็จแล้วก็บัดนี้ที่พาพี่พาน้องไปพบกับปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองครับ ไปขอแนวทางจากปู่เพิ่นครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็มีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ตลอดเวลาแล้วครับ เพิ่นมาย่ำได้ตัวเลขของปู่เพิ่นก็ ถูกย่ำนั่นครับ งวดที่ผ่านมาก็ห้าแปดตรงๆเด้อครับของปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองครับ พี่น้องก็คือสิได้เห็นอยู่นะครับตัวเลขของปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองสำหรับงวดนี้ปู่เพิ่นสิได้ตัวใดนั้นพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังนำกันไปเบิ่งนำกันว่า ปู่เพิ่นสิวางแนวทางตัวใดสำหรับงวดนี้ครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
แจ้งยังไปถ่ายอยู่
ผู้อัน ตัวเลขมีจังไดเพิ่มเติมบ่จ้าหรือยังตัวเก่าอยู่
มันก็ก็เพิ่มอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามัน ให้เขาเจ้าแล้วทำพิธีมันบ่ได้
ครับครับ
จ้าจ้าจ้า
แต่ว่าได้มาแล้วล่ะ
ก็รอรอให้เพิ่นทำพิธีเสร็จแล้วจัง
คือตอนนี้ก็มาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนปูสู้ดอกปู
กันนี่ล่ะ
มาคุยกับ
เห็นปูนั่งอยู่ผู้เดียวนะปฏิว่า
ผู้เดียวได้ก็มา
ยูทูบไปใส่หมดเนาะ
อยู่ทูไปใส่เหมือนยามนั้นก็โทรหาเบิ่นเบิ่นก็บ่มีผู้มาทักมาทายจังซี่นะ
อยากได้แต่เลขบ่ปฏิว่านะปู
บ่ว่าบ่ว่า เออเจริญเจริญเจริญ
หาแท้ปฏิว่า
มันมันทีมงานได้เนาะหลายๆ
ครับ
ทีมงานนี่
ฮาพารวย
ฮาพารวยส พาโชคมงคลโชครัตมณีชาแนลนวลพารวยมนทการพารวยครับ
ก็กลุ่มกลุ่มใหญ่ๆเฮานี่ตัวเนาะ
ครับ
ครับกลุ่มใหญ่
ว่านก็ไปธุจะทำธุรกรรม ด้านเป็นข้างต้องมา
นั่นปูพระอาจารย์มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาหา
เออเดี๋ยว
ไปด้านในก่อนเด้อ
ไปมุมนั้นก็ได้ปูเด้อจากที่เราค่อย
คน เออ
ปูเว้าแห้งๆให้ลูกให้หลานฟังเด้อปู
แห้งๆสิ
ครับ
จ้า
ปลามันแห้งคักแบบนี้
ปูมันแห้ง
เอาแล้วก็มาใกล้ๆกันนะ
ครับ
เสียงบ่ใครดังปานใด
โอ้ครับ
มันมันก็โชคดีว่าสิบ่มามื้อนี้ก็อยากมา
ครับ
อืมอยากมา มาจากว่าพ่อลูกพ่อหลานนี่ละลองเดินพ่อไอ้ดี แต่เอาตั้งกล้องดีๆซะหาเดี๋ยวมันแม่งพ่อเมา
ครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะปูเนาะปูก็อยากมาไหม
ผมว่าตาบ่เห็นนั่นก็ คือว่าเฮาสถานที่นี้เฮาก็บ่ได้มานั่นดอก แต่เฮามาเคารพศาลเพิ่นอยู่ เออ เฮามาเฮาก็บ่หวังว่าสิมานั่นผู้ใดก็ดอกบ่ได้ลบหลู่ผู้บุญอิหยังดอกเด้อ
ค่ะ
มาก็นับถือเพิ่นก็ไปเกรงใจเพิ่นอยู่ แต่ว่าปู่ก็ได้แนวทางไปก็ มันก็บ่ได้เว้าความยาวขาวความนี้ก็เคยลูกหลานก็เคยรู้จักนิสัยใจคอเนาะ
ครับปู่
ก็ก็บ่เคยได้เว้าหลวงเว้าหลายหยัง แต่มันก็บางครั้งมันก็แม่นห่าลางเที่ยมันก็แม่นห่าลางเที่ยมันก็คือ ว่างั้นก็โค้งสุดท้ายปู่ก็ว่ามันปล่อยไปว่ามันแม่นอยู่นั่นล่ะ เนาะแม่นบ่ฮึ
แม่นนั่นแห
แม่น
ค่ะแม่น
ล้วปู
อยู่ปู่
อยู่ค่ะ
ห้าแปดบ่แม่นว่าแม่นแม่นแม่น
แม่นห้าแปดอะเนาะปูปล่อยห้าแปดเด้อ
แม่นเลยล่ะปู่
แม่นเลยล่ะค่ะ ปู่
ห้าแปดตรง
ขีดเส้นแดงบางเกิ้งพร้อม
ห้าแปดตรงๆค่ะ
เนาะเออเอาไปได้แน่สุคนเนาะ
ค่ะ
วันนี้ผู้ปล่อยไปก่อนนั่นปู่ว่ามันคันจำบ่ผิดก็ว่ามัน ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็อัน อิหยังก็สา สองสามหก
ห้าสี่หนึ่ง
ปล่อยกับ
ห้าสี่หนึ่งสองสามหก
อ่าสี่หนึ่งกับสองสามหกเนาะ
กับหยังก็ตะแกก่อนกับหยังก่อนสุดท้ายก็
อยู่ใน
ห้าเจ็ดกับเจ็ดห้าเก้าเนาะ หาก้อนหาก้อนเนาะ
โอ้ มีมีสามจุด
ว่ามันจำได้อยู่
ครับ
แล้วก็
ต้องดูครับ
ต่อทางใต้ก็ว่าแปดศูนย์กับ สามห้าแม่นบ่
แม่นครับแปดศูนย์กับสามห้า
ฮะ เออแปดศูนย์กับสามห้า
แม่นครับแม่น จำได้อยู่
จำได้เนาะ
จำสองตัวแปดศูนย์ขีดเส้นใต้สีแดง
แปดแปดศูนย์กับสาม
ศูนย์แปดค่ะศูนย์แปดกับเก้าสี่ค่ะ
ศูนย์แปดแปดศูนย์บ่
โอ้เอาเอาเอา
แม่นบ่
ค่ะ
เอามัน
โอ้
มันมาได้มามื้อนี้มันก็มันก็ถึงของเพิ่นบาดถึงของเพิ่
คิดว่า
ค่ะ
นอันหนึ่งเด้อ ก็ว่าไปก็มันว่ามันธรรมดางวดนี้งวดได้เพิ่มเติมก็มี มีตัวนั่นล่ะตัวอัน สองหกแปดนั่นล่ะมาใหม่
สองหกแปด
สองหกแปด
เออกับ
มาใหม่ติปู่
มาเพิ่มเนาะค่ะ
กับตัวกับตัวนั้นก็ ขีดเส้นใต้ให้แหน่สามห้าน่ะ
สามห้า
สา
มีเท่า
ขีดเส้น
มหาน้ำ
มีเท่านั้นล่ะ
ใต้
แม่นโทรไปอีกเก้ามื้อก็บ่ได้ดอกก็ได้เท่านั้นล่ะเพิ่นได้จากกุมารทองผู้เพิ่นบ่เคยเว้าหั่นล่ะเพิ่นเว้าเมื่อคืน
โอ้เพิ่นเว้าแล้วแม่นบ่ค่ะ
อ๋อ
กุมาร
เออว่าสิ
แล้ว
ที่เพิ่นเคยเว้าแม่นบ่
บ่มาว่ามานี่เพิ่นมาพ้อเลขสามห้าเพิ่นอาจจะแม่นของเพิ่นก็ได้เด้อ
ครับ
แต่ว่าปูกับปล่อยมาก่อนเนาะสามหาเนาะ
ฮะ
แม่นเนาะ
เออสามห้าก็ได้ปล่อยมา
สองหยัง
โอ้ปูปูปล่อยก่อนแล้ว
นำอยู่ดอก ก็มันก็มันก็มาโทรของเพิ่นนำพอดี
ครับ ทุ่มของเพิ่นนะเออโอเคครับ
งวดนี้คันคันศูนย์บ่มาฆ่าเราบ่ตายดอก
ถ้าศูนย์บ่มาฆ่านี่บ่ตายแม่นบ่ปู่
ย้านศูนย์มาฆ่าย้านศูนย์มาฆ่า
ครับ
คันศูนย์บ่มาขาบ่ตายที่ปู
มันมีอยู่ บ่บ่เป็นหยัง มันคันมาก็มา มาศูนย์มันคันมาก็มาหาแปดหาห้าหาศูนย์ไปจั่งซี้ล่ะแต่ว่าว่าปู่บ่ได้ ปู่บ่ได้บอกเด้ออันนี้เด้อว่ามัน
คือศูนย์ศูนย์นี่
แล้วก็ที่ปริศนาธรรมที่เว้าไปนั่นก็ มื้อนั้นมื้อปู่จุดธูปนั่นล่ะ มันเป็นเลข มันเขียนเพิ่นเขียน เทิงเลขสองแล้วเลขแปดแล้วเลขห้ามาทางนี้ตัวหนึ่งแล้วเลขหกทางใต้ จักสิผู้ว่าจั่งใดแต่ก่อนมันบ่เป็นจั่งซี้มันก็ออกมาแล้ว แต่บัดนี้บังเอิญยังห่วงบ่เซา ยังห่วงบักสองสองแปดหกยังห่วงบ่เซาอยู่
สองแปดหก
เผลอๆเลขเขาบ่หมุนกันแล้วเด้อ
สองแปดหกยังห่วงอยู่บ่เซาติปู่
ปูปูเป็นห่วงสองแปดหก
เออเป็นห่วง
ค่ะ
คืองวดนี้คือเขาบ่หมุนซ้ำบ่เซา ย้านเขาบ่หมุนอยู่ดอก
สองแปดหกบอกค่ะ
เลขล่างย่านเขาบ่หมุนไหม
โอ้เลขล่างย่างเขาบ่หมุนสั่นปูว่า
เลขล่างบ่หมุนกับแปดสองเลยเนาะ
แปดสองสองแปด
กันว่าคันมันคันคันเขาบ่หมุนนี่แม่นของคันแม่นเขาหมุนเป็นของเขาคันบ่หมุนนี่
มันสองแปดแปดสอง
มันสิมาซื้อเตะดาดเฮาดิเนาะ
ครับ
ทุกคนทีมงานไหนเนาะ
บ่ได้บอกสามตัวนะ
เมื่อนี้ปูเพิ่มตัวใดก่อนค่ะปู
เออ
เมื่อนี้ปูเพิ่มตัวใดก่อน
เพิ่มบัดว่าพอก่อนฮะก่อนว่าเนี่ยบ่ไปสามหาบ่แม่นมันสี่เก้าเนาะ
สี่เก้าค่ะ
มันก็มีสามหากับสองแปดหกเนาะ
ตอนนี้เพิ่มสามหากับสองแปดหกกันบ่ปู
เออวางซั่นล่ะคันศูนย์มาขาบ่ตาย
สามห้า
คันศูนย์บ่มาเขาเฮาปรับลด
สองแปดหก
คันมาศูนย์มันมาเฟี้ยๆอยู่หั่นล่ะลองเอา
ตัวเพิ่มเติม
อันนี้คือว่า
ในมือนี้คือสามห้ากับสอง
ตัวเก่ามีตัวใดนะกับปูโทษครับ
แล้วก็
ตัวเก่ามีตัวใดนะครับปู
กันจำบ่ผิดเนาะว่ามันก็ห้าสี่หนึ่งกับสองสามหก
ห้าสี่หนึ่ง
กันเจ็ดห้าเก้า
ครับ
ว่าในปล่อยสามหาบ่ได้ปล่อยก็คือว่ามันปล่อยสี่เก้าหั่นล่ะนำ
ศูนย์แปด
ตัวเลขที่ปูปล่อยไปก้อนหน้านี้นะคะห้าสี่หนึ่งสองสามหกเจ็ดห้าเก้าเน้นล่างศูนย์แปดกับเก้าสี่
เออ
ค่ะ
นะคะ
นี่คือแม่น
เมื่อนี้ปูมาเพิ่มเติมคือสามห้ากับสองแปดหกเนาะ
สองแปดหกเออ
สามห้ากับสองแปดหก
ห้าสี่
เพิ่ม
สามเก้ากับตัวใดก่อนเขียนไว้อยู่บ้าน
เจ็ด
สามหก
เจ็ดห้าเก้า
เด็ดอยู่นะเด็ดครับ
บอก
มัน
ซื้อหน่อยได้หน่อย
เจ็ดก้อนก็ถือว่าผู้ผู้เสียใจอย่างหนึ่งผู้ว่าให้ล่างมันไปขึ้นอยู่บนเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่ดอนหาแปดนี่เขาพอว่าอยู่ล่าง
ครับ
มันขึ้นบนคือห้าเจ็ดสองสองเจ็ดไหม
ครับเพิ่นพันนี้ขึ้นบนที่ปู
เจ็ดสองสองเจ็ดพอกับว่าอยู่ล่างมันก็ขึ้นบนดี
ครับก็ถือว่าถูกอยู่ล่ะปูถือว่าเขา
ผู้เลยว่าว่าลูกหลานสิมีผู้ใดว่าเนาะเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าได้อยู่ดอก
พี่น้องเอฟ ซี ครับ
ที่ว่าซุ่มอยู่สานได้อยู่ได้หลายอยู่ซุ่มสกลนครพวกเอ่อนครพนมพวกเขาจนกวงเขาถือเขาก็ได้หลายสารคามสิเขาเจ้าได้หลายอยู่
ครับผม
ไอ้เรื่องวัดนี่ผู้ไข่แน่ไข่ไข่ดอกหันไข่แน่ไข่เตะอยู่
ให้แน่ติปู
สำหรับผู้ไข่อยู่แต่พื้นจะไข่บ่ไข่เลย
ใดกับปู
นะ
ถูกรางวัลใดครับ
ที่สามสองใบก็ที่อันแล้วที่สามสองใบ
โอ้ปูได้รางวัลที่สามสองใบโอ้ยสาธุสาธุน้ำเด้อปู
ดีใจนะ
ได้เจ้ามากับถวายเลยบอกว่าเออพระถวายพอกันเลยดอกรอบนี้เขาก็จะวัดไปถวายเขาพูดด้วยนั่นละผู้ได้สองใบลูกหลานให้ได้รวดบัตรก็ได้ ย่างไปนี่ลูกหลานนี่อยู่ในนี่มีว่าต้องไปว่าเอา ให้พวกขายจับให้เลย
อยู่ในนี่มีมันบ่ปู
ว่าต้องว่าต้องไปว่าเอาไปตัวตัวนี้
ให้คนขายจับให้
คน
อยู่นี่มีเลยพี่มี
ครับ
เดี๋ยวเห็นมี
อ่าผู้ใดอยากอ่าแอดมินทุกคนเด้อผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ
บ่ต้องบ่ต้องไปว่าเอาตัวนั้นตัวนี้
ไปหยิบเอารถอยู่แผงนี้ให้เพิ่นหยิบให้ว่าซั่นอย่าไปหยิบเอาว่าซั่น
เป็นผู้ยิ่งเด้อคือมันแม่นเด้อ
โอ้ให้ผู้
ให้ผู้ยิ่งหยิบให้ว่าซั่น
เป็นนี้ไปลงบ่ต้องไป
บ่ต้องไปเรียก
เสี่ยงดวงไปดวงมันเลย
ครับเสี่ยงดวงว่าซั่นปูว่า
บ่ต้องไปว่ากันว่าตัวนั้นมันสิอาจสิบ่มีก็ได้นะเราไปเสี่ยงดวงจับมัน
หยิบให้จับ
ที่ผู้ได้นี่ผู้เขาบอกเขาจับไปนี่คือผมมั่นท้องบอก
ให้ผู้ยิ่งบ่ปู
ให้เขาจับให้เราเด้ อว่าซั่นไปโลด
จับให้จักสองใบ
ให้ผู้หญิงหยิบให้เนาะ
ให้ผู้หญิงจับให้คนละใบสองใบเอา
ให้เขาหยิบให้เลยบ่ต้อง เออบ่ต้องบ่ต้องไปนั่น
หยิบเด้ออย่ามันหยุม
ดวงพวกเจ้ามีแล้วล่ะ
เด้อหยิบเด้ออย่าหยุม
มีแล้ว ดวงดวงมีแล้ว เอารถจับเอารถให้ผู้หญิงจับให้เป็นผู้หญิงเด้อดวงไผดวงมันเด้ออืมมันมันมันคือว่าถ้าอันนั้นก็ไปพิจารณาเบิ่งปู่บอกที่แรกว่าให้ปู่วันที่สิบสองสิบสามมัน
โอ้
ให้โทรไปอีกปู่บอกวาจั่งซี้
ยิบตัวใดให้เพิ่นก่อนค่ะ
แต่ว่าปู่มามื้อนี้อดบ่ได้อยากเลยอยากมาบอก
ปูก็ปล่อยตัวนี้ได้ค่ะ
ปูคืออยากมาก็เลยมาบอก
อยากมาหลายก็เลยมาฮอดบ้านม่วงก็เลยกลับไปกลับไปพูดไปทำพิธีเขาเจ้าอยู่ไปบ่เซาก็สิ
เป๊ะเลย ศูนย์แปด
ก็สิได้ปล่อยเขาเจ้าอยู่ล่ะเบิ่งก่อน บางทีมันโชคไปเฮ็ดน้ำมนต์เขาเจ้ามันขึ้นมาอีกก็ได้
เจอกับตัวนั้นศูนย์แปดอ่ะ
ครับสาธุสาธุ
มันมาเลขปูแล้วไปแล้วมาแล้วมาก็ได้
ศูนย์แปดได้ผู้ใดได้ศูนย์แปด
เอา
น่า
เพิ่นดึงให้ศูนย์แปดใบหนึ่งว่าสิแม่นแล้วบ่
ปูขีดเส้นใต้ให้แน่ปู
โชคดีได้นั่นน่ะ
แม่นแล้วแม่น
ปูมีขีดเส้นใต้ตัวใดครับ
ตัวเด่น
เด่นสุดปู เดี๋ยวกุมารทองบอกไปปู กุมารทองบอกว่า
นี่เด้อพี่น้องแอดจับไปแล้วครับ ที่ปูบอกว่าให้แม่ยิ่งเพิ่นจับให้ว่าซั่นก็จับได้จังซี่แล้วเพิ่นหยิบมาให้ครับ
โอ้ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ศูนย์แปด
เจ๊เนาะ
แปดสามก็มีครับเอา เอาแม่นอยู่ดอก อยู่ในนี้ต้องมีรางวัล
มีอยู่ลูกมีอยู่
เนาะปูเนาะอยู่ในนี้ต้องมีรางวัลสัปูว่า
มีแปดสามนั่นบ่
มีอยู่จ้า
มีแปดสามใบหนึ่งไหมปูอยู่นี่
เจ้มีอยู่บ่
ครับเบิ่งกันว่ามีแปดสาม
เพิ่นตั้งหยิบให้
ว่า
สามแปดสามปู
เออ
ถือเลยมันบ่ปู
ว่าสิถือที่ละกันบ่กันมันออกตัวนี้
โอ้สาธุสาธุ
คันอยากจักคัก
มันออกตัวนี้ดิ
คันไปจักจักเรียกคักเด้อ ให้มามื้อวันที่ วันที่สิบหกยามมื้อแลงจังไปหาปู่ บอกถือบัดเรียกงาเรียก
สิบหกยามมื้อแรกบ่ปู
เออ
ไปหาปูด้วยครับ
โอ้ยแน่นอนแน่นอนสาธุสาธุ
หลังจากเลขออกแล้วเพิ่นบอกถึงวัด
จักมันออกบ่ออกแล้วประมาณสี่โมงกว่าไปหาปู่รถสิบอก
แน่นอน
เป๊ะบ่ครับปู
บอกถึงบัดสุดโต คันบ่ถือแสงไม่ซัวหามรถ
ตอนเย็นไปหาแล้วก็สิบอกถึงมัน
อันนี้คือว่าหูเฮาหูบ่ตาหูหูบ่หูตาบ่เห็นเนาะ
จ้า
ถ้ามันสิอาจสิผิดสิหลุดไปก็ได้เจ้าเก่ามานี่สามสี่งวดห้างวดแล้วก็ บ่ค่อยหลุด แต่เขามันหลุดก็จำเป็นละจังว่ากันไหม
จ้า
ครับ
เนาะ
สู่ไหมเนาะ
เออจังว่าสู่ไม่เขาว่าเขาหมุนง่ายดอกคันปู่หูจักปู่บ่อยู่ซ้ำนี่ดอก
ครับ
เนาะ
แม่นปูแม่นโอ้ยปูก็บอกแม่นเนาะ
มาก็จะขี่เฮลิคอปเตอร์บ่มาหาหลาน ก็บ่ได้ขี่รถยนต์ดอก
ของปูอยู่ห้องไหน
ถ้ามันแม่นเอาไปแจกพี่แจกน้องจ้ะอย่าผิดไปเด้อไปก็เจ้าถาม อย่าไปตั๋วเขาเจ้าเด้มันสิออกตรงตัวดิ
ครับตัวบ่ได้ปู่
บอกเขาเจ้าไปเลยบ่ต้องปิดต้องบังกันเด้อ
ให้ให้อยากให้เพิ่นถึงนำครับ
บ่ต้องอิจฉาตาร้อนกันให้ไปถือเบิดทุกคนนั่นล่ะเด้อ
ครับ
พอหัวพ่อใหญ่โส
อันใดสงสัยไผสงสัยนี่จังมื้อวันที่สิบสามนี่จังโทรไปหาปู่อีกเด้อ
ครับ แล้ววันที่สิบหกสี่โมงแลงโทรไปอีกบ่ปู่
โทรไปก็ได้ย่างไปหาก็ได้คันบ่ถือสิแต่ว่ามื้อวันที่สิบสามมันจังโทรไปเทื่อนึง
<laughs> ครับ ครับผม ครับผม
แต่วันวันที่สิบหกสี่โมงแลงไปถามรถ
ชัดเจน <laughs>
<laughs> ธรรมดาเนาะ
ครับครับเอา
นึกเว้าคือหมาเนาะปู่ก็ได้เขาว่าได้
ครับชัดเจน
เว้าม่วน
ธรรมดาหมาบอกว่าเป็น
ชัดเจน
ปู่เว้าม่วน
เราว่าบ่เป็นหยังครับ
กันบ่เว้ารายการมันก็บ่นั่นมันเที่ยเก่าเพิ่นว่านั่นล่ะเด้อ เออให้เป็นเจ้ามีพุทธความเจ็บอยู่ได้ความไข้อย่าให้มี ให้ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านเด้อ
ส
ค่ะส
อย่าทุกข์อย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยอุย่าเป็นอิหยังเอาไว้อยู่นำกันนี่โดนๆเดี๋ยวนี้ก็ปู่ก็
าธุสาธ
แปดสิบห้าปีแล้วยังทนอยู่กับลูกอยู่ทั้งนี้
ครับโอ้ยวังหนึ่งอันออกตัวนี้เลยตัวนี้เนาะปู่เนาะ
อืมกลับไปกลับมาอยู่ ก็ไปได้มาได้
ออกอายุปู่
ทางเที่ยเว้าแม่นทางเที่ยก็เว้าผิดทางเที่ยก็เว้าถูก ผู้เฒ่าเนาะ
ครับครับครับ
เฒ่าส่ำนี้ล่ะปีมันจึงเฒ่าไปอีกปีกายบ่เฒ่าปานนี้ดิ
อืม
ปีนี้เฒ่าก็ปีกายสิเนาะ
เท่าอีกอยู่
โอ้ยโทษ
เออมันสิ
เท่าแล้วเท่าอีก
มันสิเฒ่าไปอีกจังได๋จักปีกายบ่เฒ่าปานนี้แหม
มื้ออื่นก็สิเฒ่ากว่ามื้อนี้บ่ปู่
โอ้ยช่างเป็นแท้เนาะ
อ่ะ มงคลโชคขอจักหน่อยนะบัดนี้
นะ ปูตามนี้นะครับท่าน
เอาขอบคุณ
อ่าเดี๋ยวเด้อ
ผู้ชมครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
พี่น้อง
ขอบคุณ
ปูหลายๆเด้
แนวทางแก่พี่น้อง
ค่ะ
อครับที่ได้โชว์
เอฟซี นะครับ
ฤาษีร่มโพธิ์ทองเด้อค่ะเด้อเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็มาโปรดภัยฮอด
ตัวเลขไปแล้วเนาะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลข ของปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองครับ สรุปถ่ายคลิปครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเท่านั้นครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ให้ลงทุนอย่างมีสติได้ครับพี่น้องครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนให้รวยรวยเฮงๆครับ เงินไหลกองทองไหลมาครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน